วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ตรงสถานที่นี้เป็นพระแก้วร้อยเมตร วันนี้คนเยอะมากๆนะคะ ที่นี่สามารถเข้ามาสักการะได้สองช่วงเวลาค่ะ ช่วงเช้าคือ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนช่วงบ่ายที่ใครจะมาไหว้ก็สามารถเข้ามาไหว้ได้ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ระหว่างที่ให้ผู้คนเข้ามาไหว้คือมีแม่ชีกับพระสวดมนต์ทุกวันค่ะ ถ้าใครหาโอกาสมาท่องเที่ยวไหว้พระ ก็แนะนำอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ จงใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ งานออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้ และมีเวลาให้กับตัวเอง จงเลือกงานที่ถูกที่ถูกเวลากับชีวิตเรา คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาไหว้พระและสร้างบรรยากาศดีๆ ทำบุญสถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่ที่หลายคนปรารถนาจะมาครูพัฒน์เองก็เช่นกันค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ เมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมาว่า ปรารถนานะคะมาไหว้หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เมื่อถึงเวลาจังหวะชีวิตของเรานะคะ จะหมุนเวียนคลื่นพลังงานดีๆ ส่งผลให้กับเราได้เจอชีวิตแบบนี้ค่ะ